เดี๋ยว หอยดองกำไลทองเคยมาแข่งนี่
ใช่ค่ะเคยมาแล้วค่ะ
เอา เคยแล้วเคยเอามาฝากเราด้วย
ใช่ค่ะ
แต่นานมากแล้วนะ
ลักษณะ ของมันนานมากเลยคือจะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาได้ข่าวว่าหอยดองกำไลทอง100 ล้านแล้วนะครับ
100 ล้านบาท
เปล่าแบ่งไปขายเป็นร้อยร้อยล้านแถวสมุทรสงคราม กินหอยดองนี่แล้วเสียงดี
อะค่ะ
ใช่
เหรอ
พี่นีโน่ก็น่าจะรู้เพราะว่ากินหอยบ่อยนะพี่อะ
บ่อยบ่อย
โนกินแบบไม่ดองก็ติลูก
พี่เอครับพี่เอ
ครับ
น้องแซกมีหอยดองแล้วพี่เอมีหอยไม่ดองไหมครับ
ผมมีแต่ดองดองดอง
ตอบที่ออกอากาศได้สิพี่เออะ
พี่ต้องการคำตอบนี้ผมรู้
เหรอเฮ้ยแล้วโหลขนาดไหนอะโหลที่จะให้ดองอยากเห็น
โหลที่ดอง